สวัสดีค่ะ พ้อกับอุ๊พาเพลินนะพี่น้องกับเมนูแซ่บๆค่ะ มื้อนี้ก้อยไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดงงามๆตรงๆพี่น้อง กินกับหยัง กินกับผัก อันนี้ผักหนึ่งนะคะ ผักขา หยังก่อนนี่ ผักต่างๆ เอาบักเขือ บักแข้ง บักหยังหั่น บักแตง ผักกาด บักเขือเปราะค่ะ
บ่จักฮอดบักอันนั้น บักละ
เออ จำชื่อบ่ได้ มันจะเป็นโควิดกับความจำสั้นเนี่ยจังหน่อย เครื่องปรุงนะคะ ข้าวคั่ว พริกป่นนะคะ เกลือ ผงนัวค่ะ ผงนัว ผงนัว น้ำปลา ปลาร้านำเด้อพี่น้อง ใส่ปลาร้าด้วยนะคะ ลืมเอาปลาร้ามา นี่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าแล้วก็อย่าลืมพี่น้อง พริกซอย หอมแดงซอย สะระแหน่นะคะ ผักชี แล้วก็อันนี้เป็นสะระแหน่ ต้นหอม ผักหอมรวมซอยนะคะ อ่ะ มาก้อยไข่มดแดงเลยพี่น้องเด้อ ไข่มดแดงพี่น้อง ใส่กะละมังหรือว่าใส่หม้อนะคะ เอากะสิก้อยบัดนี้ ข้าวคั่วค่ะ โห้ยเลย พริกป่นค่ะ มักเผ็ดกะใส่หลาย เกลือเล็กน้อย ผงนัวจักหน่อย ปลาร้านิดหน่อย น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ
นิดหน่อยกับเล็กน้อยอันเดียวกันอยู่บ่
เกือบมันอันเดียวกันค่ะ บักพริกค่ะ
อันหนึ่งนิดหน่อย อันหนึ่งเล็กน้อย
หอมแดงค่ะ อันนี้ใส่ไปเลยได้เลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ก้อยง่ายๆ พี่น้อง บางคนว่ามักกินส้มกับบีบบักนาวใส่ก็ได้นะคะ ถ้าบ่มักกินส้มบ่ต้องใส่นะคะ ใส่พริกอีกจักหน่อย ข้าวคั่วมันบ่ดำพี่น้อง ข้าวคั่วต้องคั่วให้มันดำกว่านี้นะคะ ให้เห็นเฮ็ดกับข้าวมันก็เป็นขาวๆ ข้าวคั่ว ซิมก่อนนะคะ ทีนี้ซิมก่อน แซ่บแล้วพี่น้อง โอ้ย ผักลงไป ผักหอมค่ะ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ พี่น้อง สูตรป้าอุ๊พาเพลิน ไปลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ว่าจะได้ไข่มดแดงมาค่ะ ไปแหย่ไข่มดแดงมา หรือไปซื้อมาก็ได้ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อเนี่ย แซ่บแล้วเด้อเนี่ย ก้อยไข่มดแดงแซ่บๆ สูตรป้าอุ๊พาเพลินค่ะพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้องไปลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องป้าอุ๊พาเพลิน อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆ เมนูเด็ดๆ เมนูแซ่บๆ นะคะ YouTube ป้าอุ๊พาเพลินนะคะ เพจป้าอุ๊พาเพลินนะคะ แล้วก็ TikTok นะคะ ป้าอุ๊ 105 นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ PAAU 105 นะคะ เข้าไปชมได้เลยค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย